ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวเรายังคงอยู่ที่โครงการนำเสนอยุทธศาสตร์การจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้าหรือปทพเก้าในหัวข้อการสร้างความมั่นคงยั่งยืนโดยการพึ่งพาตนเองของระบบสาธารณสุขโดยนายแพทย์รัฐพลตวงทองนักศึกษาปทพรุ่นที่เก้าค่ะ โครงการเสนอยุทธศาสตร์การจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่เก้า หรือปทพเก้า นายแพทย์รัฐพลตวงทองนักศึกษาปทพรุ่นที่เก้า ได้กล่าวถึงหัวข้อการสร้างความมั่นคงยั่งยืนโดยการพึ่งพาตนเองของระบบสาธารณสุขการสร้างความยั่งยืนในระยะยาวทั้งวัคซีนยาและเวชภัณฑ์จึงขอเสนอสิ่งที่สัมพันธ์ที่น่าเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนที่เกี่ยวข้องการแพร่ระบาดรุนแรงมากขึ้นส่วนหนึ่งเชื่อว่าโลกาภิวัตน์ที่มนุษย์เคลื่อนที่ไปมาหาสู่กันและจำนวนประชากรที่มีจำนวนประชากรมากขึ้นการแพร่ระบาดจึงง่ายและเป็นไปได้ง่ายเกิดการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิดโรคระบบทางเดินหายใจเป็นกันง่ายแพร่กระจายง่ายเกิดความเสียหายรุนแรงทั้งสุขภาพและสังคมโลก ประเทศไทยมีระบบแพทย์และสาธารณสุขที่เข้มแข็งเราต้านได้ดีในเชื้ออู่ฮั่นแต่เมื่อทวีความรุนแรงจากการกลายพันธุ์จึงทำให้ติดเชื้อได้ง่ายและเป็นการระบาดวงกว้างประเทศไทยมีมาตรฐานการรักษาระดับโลกแต่มีข้อจำกัดเรื่องการผลิตยาและเวชภัณฑ์ทุกประเทศได้รับผลกระทบความต้องการจึงสูงมากแต่ยาและเวชภัณฑ์รวมถึงวัคซีนต่างๆมีอยู่อย่างจำกัดจึงไม่ทันต่อความต้องการในประเทศ เราอาจจะใช้ภูมิคุ้มกันหมู่แต่การติดเชื้อดังกล่าวต้องแลกมาด้วยความสูญเสียคนติดเชื้อเป็นซ้ำได้อีกวัคซีนจึงเป็นทางออกในการยับยั้งการสูญเสียวัคซีนใช้เวลา ห้าถึงสิบ ปีเป็นอย่างน้อยแต่ตอนนี้อาจใช้วิธีพิเศษที่ผลิตใน หนึ่งถึงสอง ปีจึงใช้ได้หรือนำเข้ามาประเทศไทยยังไม่สามารถผลิตได้เองจึงเป็นเพียงผู้บริโภคที่ไม่มีอำนาจต่อรองและตอนนี้ก็มีเฟคนิวส์ทำให้ประชาชนมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องนอกจากการนำเข้ายังมีความร่วมมือในการผลิตวัคซีนองค์กรเหล่านี้มีความพยายามผลิตวัคซีนขึ้นในประเทศแต่หนทางไม่ง่ายเพราะมีปัญหามีอุปสรรคมากมายเช่นเงินทุนวัตถุดิบเทคโนโลยีสถานที่ในการผลิตการสื่อสารระบบการประกันการรับซื้อและการยอมรับวัคซีนในประเทศอนาคตการพัฒนาวัคซีนในประเทศไทยจึงเสนอเน้นเชิงรุกมากขึ้นต้องนำเข้าวัคซีนด้วยกระบวนการที่เร็วมากขึ้นและพัฒนาร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนรัฐบาลอาจทำความร่วมมือกับประเทศที่เป็นมหาอำนาจหรือผลิตต้องมีกองทุนฉุกเฉินในการทำสัญญา ต้องมีรูปแบบการระดมทุน การร่วมมือทั้งการบริจาค การเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เพื่อความหลากหลายในการผลิตวัคซีนรูปแบบต่างๆ ที่ต้องมีการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ในการที่เราจะจัดซื้อวัคซีนนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะจำเป็นนะครับต้องมีกองทุนฉุกเฉินนะครับ เพื่อใช้ในการมัดจำในการทำสัญญาซื้อขายวัคซีนต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อความมั่นคงและความยั่งยืนของประเทศนะครับ การพัฒนาวัคซีนภายในประเทศนะครับ สิ่งสำคัญคิดว่าจะต้องมีรูปแบบของการระดมทุนครับ มีความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับ ทั้งในรูปแบบของการบริจาคนะครับ การเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจนะครับ เพื่อให้มีการพัฒนาวัคซีนนะครับ มีความหลากหลายครับ
เน้นการบูรณาการด้วยการมีหน่วยงานสอดส่องการระบาดของไวรัส หรือดูว่ามีสายพันธุ์ใหม่หรือไม่ เพื่อนำเสนอรัฐบาลเป็นวาระแห่งชาติ มีการพัฒนาป้องกันและบูรณาการระหว่างภาครัฐ เอกชน และหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ควรมีการบรรจุความรู้ขั้นพื้นฐานในการป้องกันโรค ตั้งแต่ระดับประถม มัธยม ให้เขาเข้าใจ ควรส่งแพทย์ไปศึกษา ให้รู้ลึก รู้จริง ปฏิบัติได้จริงการมีความร่วมมือกับภูมิภาคอาเซียน เพื่อให้เกิดการต่อรองและผลิตได้เอง รัฐบาลทำได้ดีแล้ว แต่ควรใช้จุดแข็งที่มีอยู่สร้างจุดแข็ง โอกาส สร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนให้กับประเทศไทย ส่วนทางด้านการพัฒนายา เรามีบทเรียนจากฟ้าทลายโจร ซึ่งการรับรู้ของคนไทยดีขึ้น แต่เสนอส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนในศาสตร์สมุนไพรให้มากขึ้น และในระดับมหาวิทยาลัยรัฐควรส่งเสริมเรื่องการวิจัยมากขึ้น ทั้งการพัฒนาสมุนไพรและแผนปัจจุบัน ด้านแรกคือการส่งเสริมทุนวิจัย ทีมวิจัย การบูรณาการร่วมมือบุคลากร ทั้งสาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการ แหล่งวัตถุดิบทั้งครัวเรือนและอุตสาหกรรม และส่งเสริมให้นำผลิตภัณฑ์นั้นมาใช้ให้เป็นรูปธรรม ทั้งอย.อพ.และการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน ที่จะส่งเสริมและพัฒนายาร่วมกันให้เกิดความเข้มแข็ง ครบวงจรสรุปวิกฤตโควิดทำให้เกิดบทเรียนจากฟ้าทลายโจรที่ควรได้รับการส่งเสริม สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาฟังต่อนะคะกับโครงการนำเสนอยุทธศาสตร์การจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เก้า หรือปทพเก้า โดยจะมีการนำเสนอเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและทั้งประเทศรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ